วันที่ สิบสอง เดือนห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮาย่าอย่างพ่องวันนี้
ท่านไหนที่สั่งซื้อไปแล้วนะครับ ตัวหัวพ่นแบบข้างหลังเลยแบบนี้เลยเนาะเป็นหัวสแตนเลสนะครับสายผมจะให้
อีกหนึ่งหน้าที่ของผมนะครับก็คือการสวมบทบาทเป็นปอก้าเนาะไลฟ์สดขายของนะครับออนไลน์ผ่านแอป TikTok นะครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะในการที่จะสั่งซื้อของจากผมนะครับ หลังจากที่ผมไลฟ์สดเสร็จเนาะผมก็จะมาแพ็คของนะครับออเดอร์ของตะวานะครับหรือว่าของเมื่อวานนะครับผมจะแพ็คของส่งให้ลูกค้าวันต่อวันเนาะสั่งวันนี้ผมก็จะแพ็คให้วันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็ส่งให้วันพรุ่งนี้เลย สำหรับวันนี้ผมก็ บ่ตันนะครับผม กะว่าจะปลูกผักอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย สรุปแล้ววันนี้ผมปลูกบ่ตันครับมัวแต่ไลฟ์สดขายของก็ต้อง ขออภัยตัวเดี๋ยววันพุธผมมาต่อให้นะครับอ่า สำหรับเหตุการณ์ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ตอนนี้ฝนจะมาแล้วครับฝนจะตกละอ่ะและลูกค้าท่านไหนที่สั่งของไปรอรับได้เลยนะครับผมรอรับโทรศัพท์ได้เลยเนาะ <laughs> ขอบพระคุณครับ